อ๋อเปิดภาพมาก็พาชม ป่ายางตามคูนา ชมบรรยากาศทักทายเพื่อนทุกท่าน พาชมป่ายางตามคูนา บ้านเฮา งามบ่พี่น้องพุ่นน่ะป่ายาง ป่ายางตามคูนา กำลังจะเดินกลับวัด พาเที่ยว พาเที่ยวทุ่งนาหลังวัด อ๋อเบิ่งป่ายาง ชมบรรยากาศป่ายางข้างวัด เขาปลูกยางตามคูนา ปลูกยางตามคูนาบ้านเฮา ชมบรรยากาศสวยๆงาม บรรยากาศสวย ฝนยังไม่ตก ทำท่าจะตกแล้ววันนี้ วันนี้ทำท่าจะตก พาชมป่ายางสวยป่ายางสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา รอบป่ายาง พาเที่ยวป่ายางตามคูนา คูนาบ้านเฮา โอ้นกหลายครับพี่น้อง เต็มอยู่พู้นน่ะ เสียงนก เสียงนกร้อง พาเที่ยวป่ายาง ตามคูนา บ้านเฮา เที่ยวป่ายางตามคูนา พาชมบรรยากาศเอาบรรยากาศแบบบ้านเฮา มึงเอา งามบ่ อยู่สวย บรรยากาศแบบบ้านเฮา บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยงาม พาเที่ยวทุ่งนา พาเที่ยวทุ่งนาป่ายางหลังวัด ชมบรรยากาศ ตอนเที่ยง เดี๋ยวนี้ตอนเที่ยง สวยงามสวยงาม ธรรมชาติ ป่ายางสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา ชมบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนา ฝนทำท่าจะตก ฝนทำท่าจะตกแล้ว อ้าว ชมต้นยางใหญ่สวยงาม กกยางใหญ่พุ่นน่ะงามบ่พี่น้อง บรรยากาศอ๋อทุ่งนา ทุ่งนาสวย บรรยากาศ ทุ่งนาสวยงาม มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุสาธุเจริญพร